สวัสดีจ้าสบายดีพี่น้องสบายดีตอนเย็นเย็น <laughs> บ่เย็นแล้วเนาะตอนนี้ประมาณบ่ายสาม ไปหาเห็ดรอบค่ำก็บ่ได้ไปน้องได้แต่รอบเช้ารอบเช้านะน้องสะใภ้ไปหาได้หลายพอรอบบ่ายอ่ะพอลาไปนำน่ะบ่ได้ก็เลย ไปหาแถวเลาะของนี่แหละก็เลยบ่ได้ก็เลยมาแวะเบิ่งสวนมันเพราะว่า บ่ได้มาดูสวนมันดนแล้ว สวนมันสำปะหลังเด็ดยอดไปลวกปะเนาะ มาดูสวนมันสวนริมโขงครับพี่น้องว่ามันสิล่มบ่ เพราะว่ามันสวนนี่มันจะเวลามันงามมันสิงามผิดปกติมันสิงามโพดงามโพ งามหมักโมงามหมักแตง ป้ามัน มันก็งามโพดเด้อ มันสามเดือน ใจพี่น้องดูความสูงของมัน มันก็งามโพดเนาะพี่น้อง แต่ดีแต่เพิ่นบ่ล่ม ความสูง แม่นสิได้ตัดบ่ ตอนดีบ่วะพี่น้อง ตัดยอดมันออก เนาะ ตอนแล้วตัดยอดมันออกก็ว่าดีแล้วจ้ะ สูงโพดสูงโพ ลองเด็ดยอดออกก็ได้จะ คูหนึ่งจะว่าดีบ่จ้ะ มาให้มันขึ้นสูงกว่านี้มันสูงเกิน เอาไปลวกกินกับปน อีแหล่ ป้ามันก็สูงโพดพี่น้อง จะว่าได้เด็ดยอดมันก็สามารถขึ้นยอดใหม่ได้อีก นี่ความสูงของมันสำปะหลัง สวนริมแม่น้ำโขง ไม่ได้ใส่ปุ๋ยไม่ได้ใส่อะไรนะคะ แต่นางก็สูงอยู่ดีค่ะ เริ่มล่มแล้วจ้ะพี่น้องค่ะ มันรับน้ำหนักบ่ไหวคือว่าเนาะแต่ว่ามันล่มแบบใดนะ แต่ลำต้นก็ยังอยู่นะ เหมือนว่ามันหนักใบพอแล้วมันก็ลง สวยเกินมันนะพี่น้องจ๋า มันงามโพด งามแบบโพดโพงโมมักแตง เอางาใหม่ก็มาหลีทับมันข่อยอีกแล้ว อ๋อไม่ทับ พุทธาบาลนมันบาลบมันยังไม่ทับ มันก็งามโพดมันบ่ได้ใส่ปุ๋ยก็ได้พี่น้องเอ้ย งามแท้งามว่า ล้มไปแล้วครึ่งหนึ่งค่ะ เราจะทำยังไงดี กับมันที่ล้ม ปลามันน่ะเข้าบ่ได้แล้ว แต่ก็ล่มคือเก่าล่มแต่ก็บ่ล่มหลายคือปีที่แล้วแต่ก็บ่แน่นะมันบ่ทันได้ดน มันได้ใหญ่ขึ้นอีก ปีที่แล้วนี่ก็ล่มหลายพี่น้อง แถวนี้ล่มเบิดปีที่แล้วบ่ได้ฮอดหัวมันบ่ได้ใส่ปุ๋ยเด้อมันหักงาม ดินมันงาม ปี๊บ มันสามเดือน โพดโพ ก็งามโพดเนาะ เนี่ยพี่น้อง ใส่พี่น้องเบิ่งลำต้นมันว่างามสันใด มันบ่ได้ใส่ปุ๋ยนะคะปลูกทิ้งเฉยๆค่ะ ถางแค่หญ้าค่ะ มารอดูว่าหัวมันจะใหญ่ไหม มันสามเดือนนะ สำแขน โพดโผ พี่น้องมันถามอยู่มาว่าแต่มันมันเป็นหัวยังพลาเป็นแล้วมันสามเดือน เป็นใหญ่ด้วย นี่ นี่พี่น้อง ป้าพี่ตัวหัวใหญ่ๆก็สมกับลำต้นมันเลยเนาะคันบ่ล่มก็ได้หัวหลาย ป้า หัวมันอายุสามเดือนเด็ดนี่พี่น้อง โพดโพ สำแขนพอลล่าเลย หากว่าเธอจะแน่นโดยที่ไม่ล้มนะคะ ย่านแต่มันล่มพี่น้องเอ้ยมันสวนของนะเสียงล่ม ล่มมากกันละ ล่มมาแล้วก็บ่ได้หัว แต่ว่ามันเริ่มใหญ่แล้วมันก็คือสิบ่ล่มแหละเพราะหัวมันใหญ่แล้วมันแข็งแรงเลยแต่ปีที่แล้วหัวมันได้เป็นสำล่มก่อน ปีนี้ถือว่า โอเค ไปตัดล่มดอก นี่หัวมันพี่น้อง มันสามเดือนเด้นี่พี่น้อง เมษาพฤษภามิถุนากรกฎาโอ้มันสี่เดือน ปลูกวันที่หนึ่งเมษา หัวใหญ่ปักคัก โผดโพร ปี๊บมันข่อยพี่น้องจ๋า ว้าย สปงามกระดอกกระเดียแท้ งามโพดโพ จะเข้าไปดูพริกก่อน ก็สิบ่ได้มาถางหญ้าอีกรอบหรอกค่ะ เข้าบ่ได้ดอกค่ะ หกเกิน งามเกิน ก็สวยก็ยังคนสั่งกะละ ช่วงนี้มันอยู่ไทยเป็นราคาเนาะพี่น้องเนาะโลละเนอะป้ามันดิบโลละตั้งแต่สามสี่บาท แต่อยู่ลาวมีคนรับซื้อมันดิบ มันในต้นมันภูขานะ แต่ดีแต่บ่ค่อยล่ม ล่มน้อยเดียวล่มบอกกี่ต้นเอง แต่ก็ยังบ่แน่ยันพายุเข้า ขอแห่พายุอย่าเข้านะคะ ประมาณ สองเมตรกว่าแล้ว โมเมนต์สองหรือว่าสามเมตรกว่า สูงโพดสูงโพดงานผ้าไหมที่เมืองขอนแก่นพี่น้อง อันนี้คือวิวนะคะวิวแม่น้ำโขง อันน้ำมันสองสีว่ะ ตรงกลางเป็นสีหนึ่ง น้ำสองสีพี่น้อง พอน้ำหัวออกมาชนกันแล้วก็เป็นน้ำสองสี เครื่องนั้นเป็นสีหนึ่ง ตอนนี้พระลาก็อยู่สวนริมโขงนะคะอันนี้ก็คือเป็นที่ดินริมโขงของเราเองนั่นเองพี่น้องก็เป็นสวนมันสำปะหลังนั่นเองค่ะโอ้ย น้ำสองสี แต่ปลาบ่ทันมีพี่น้อง ปลายังไม่มีเมื่อวานน้องไปใส่ก็ไม่ได้สักตัวไม่เหมือนปีที่แล้วนะคะ ปีที่แล้วนี่ มานปลาขนาดปีนี้ยังบ่เห็นปลาอยู่จ้ะ ได้แต่มักแตงข่อยงัวกินบัด มักหุ่งกระดอกดอก คิดถึงสวนเลยมาดูสวนมันจ้ะพี่น้อง มาแวะดูสวนมันสำปะหลังค่ะมันกำลังสวยงาม สวยมากๆสวยเวอร์สวยเวิร์น ดีปีนี้มันไม่ค่อยล้ม มันบ่ค่อยล้มจ้า ยังสมบูรณ์หมดนะคะ นกคือหลายเด้ ปีนี้มันเราไม่ล้ม ขนาดปลูกห่างเลย ปลูกห่างมาก ขนาดปลูกห่างยังแนมบ่เห็นพื้นแหละพี่น้อง คือว่ามัน ปีนี้มันไม่ล้มก็รู้สึกดีใจนะจ๊ะพี่น้องค่ะ คือว่าอะไรมันหักกะมันหักกะสี่เดือนยังจะเฝ้าดีใจเด้อ มันหักกะสี่เดือนยังจะเฝ้าดีใจ งานผ้าไหมที่เมืองขอนแก่น เมื่ออื่นว่าจะไปดำหน้าซอยอำมาลา คำว่ายันเอนิกา ตอนนี้นางกับปกติแล้วพี่น้อง บ่มีอหย่างแล้วกะ ป้ามันข่อยบ่ได้ล่มบ่บ่ได้ล่มเนาะ กะ สิไปดำนาซอยอำมาลามื้ออื่น อยู่ห่างๆเอากินข้าวคนละผ้าเอาเนาะ กัปยานอันนี้กะ เพิ่นสิแล้วแหละอยากไปดำซอยเพิ่นพี่น้องก็เทิดได้มา ไปหาเห็ดก็บ่ได้เห็ดรอบ รอบเช้าแล้วได้หลายแห้ง เต็มกระตารอบแรงมาบ่ได้เห็ดจ้ะ ไปคนละทางไปถือบอลบ่ออกพี่น้อง มันเลยบ่ได้ ความงามของมันจนบ่จนบ่มีทางไป นี่ งามโพดงามโพ งามจนบ่มีทางไป มันสำปะหลัง อีแล่ พันอีแล่ พาพี่น้องมาแวะดูสวนมันจะซื้อเด้อจ้าพี่น้องจ้าขัดสั่งกสิฝากบรรยากาศไว้ซ้ำนี่แหล้วจ้าพี่น้องจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์เด้อเออสิไปดำหน้าซอยอำมาลาพี่น้อง เพิ่นว่าใกล้สิแล้วแล้วเลยสิพาไปดำซอยเดี๋ยวสิไปดำซอย ตอนนี้นางก็อ้วนขึ้นนะคะนางอยากอ้วนอย่างนี้จังเลย ต้องฟิตหุ่นแล้วแหละต้องกินเยอะๆต้องหายาบำรุงแล้วแหละจ้า สวัสดีค่ะพี่น้องสวัสดีค่ะ